ตะวันลับฟ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ สาวสารคามมาอีกแล้ว วันนี้มา พาพี่น้องมันออกนอกสถานที่ค่ะ มีกาแฟมาดื่มด้วยพี่น้อง ข้างทางที่สาวสารคามขับมานั่นก็หมอก เห็นบ่คะภูเขาภูเขากับหมอก มันยังบ่ทันได้จางอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเก้าโมงเช้าแล้วค่ะ แต่ว่าอากาศมันก็ยังแบบว่าลมๆนิดนึงค่ะพี่น้องบ่ถือว่าหนาวบ่ถือว่าร้อนค่ะ อากาศดีๆค่ะ พอได้ใส่เสื้อกันหนาวอุ่นๆ <laughs> ตอนนี้ก็สิเข้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ต้นไม้กำลังจะเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง มีคนเขาเจ้าว่าสาวสารคามเจ้ามาอยู่ต่างประเทศนั่นเจ้าได้เป็นมาดามนำเขาบ่สาวสารคามบ่บ่ได้เป็นมาดามเด้อค่ะอย่าเอิ้นว่ามาดามเด้อสาวสารคามเป็นหมาดำค่ะ <laughs> ตื่นเช้ามาก็มีหน้าที่ภารกิจเหมือนเหมือน คือทำทุกวันเหมือนเหมือนกันทุกวันค่ะพี่น้อง ถ้าอยู่บ้านก็ทำงานฟงงานฟาร์มอย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละค่ะ ตัดฟงตัดฟืนไว้ใช้ค่ะ ถ้าวันปกติสาวสารคามก็ไปทำงานประจำ เป็นเป็นการใช้ชีวิตอันนี้สไตล์ของสาวสารคามนะคะคำว่ามาดามของสาวสารคาม แต่ก่อนสาวสารคามก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าได้ยินคนที่เคยเล่าให้สาวสารคามว่า การฟังว่ามาดามน่ะคือต้องเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่แต่งงานกับชาวต่างชาติ แล้วใส่ทองเต็มคอ ใส่แหวนเต็มสิบนิ้ว แล้วก็ต้องดื่มกินเหล้านะคะ สูบยากินเหล้าไปทำนองนี้บ่ได้เฮ็ดงาน แต่งตัวสวยๆเอ่ออันนี้ก็บ่รู้ว่าผิดหรือถูกแต่ว่าสาวสารคามได้ยินมาอย่างนั้น พอแต่ชีวิตตัวเองเข้ามาถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่ามีสามีต่างต่างชาติเนาะค่ะ เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่แล้ว คือเราไม่ เราคิดว่ามันมันไม่ใช่คำว่ามาดาม เรามาดูจริง ๆ แล้วคำว่ามาดามเด้อพี่น้อง เป็นเขาเรียกเขาใช้เรียกผู้หญิงที่แต่งงานค่ะ แต่งงานนี่จริง แต่ว่าไม่ใช่แต่งงานกับชาวต่างชาติเด้ค่ะ คือแต่งงานแล้วผู้หญิงที่แต่งงานแล้วบ่ว่าเจ้าสิแต่งงานกับคุณไทย คุณฝรั่ง คุณประเทศใดก็ตามจั่งซี้น่ะค่ะ เป็นผู้หญิงที่จดทะเบียนและแต่งงานกับมีสามีแล้วก็เรียกมาดามได้ ไม่แต่สาวสารคามนี่มาดามค่ะ มาดาม ไม่มีคำว่ามาดาม สาวสารคามเป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง บ้านนอกยังไงก็บ้านนอกอย่างนั้น จนเพื่อนสาวสารคามบอกเธอรู้ไหมตัวเธอเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยบ่มีบ่แม่นว่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแต่ว่าหน้าตานี่ก็คือเราเปลี่ยนแปลงขึ้นเพราะว่าเรามีริ้วรอยใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ปกติแล้วแต่ว่านิสัยค่ะ เป็นจั่งใดก็เป็นคือคือเก่าเลยสาวสารคามเหมือนเดิมทุกทุกครั้งที่เจอเพื่อนที่เมืองไทย หรือว่าทุกๆ ครั้งที่เพื่อนคุยกับเราเราไม่มีคำว่าคือบ่มีคำโอ้อวดค่ะ สาวสารคามไม่ไม่ได้โอ้อวด ไม่ได้อวดตน ไม่ได้ข่มใครอันนี้คือ ตัวของสาวสารคามเอง ที่ว่าเอิ้นเจ้าของหมาดำทำทุกอย่างค่ะพี่น้องบ่ได้รู้สึกว่าเจ้าของด้อยกว่าผู้ใดแล้วก็บ่ได้รู้สึกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเนาะค่ะ มาเว้าให้พี่น้องฟังว่าสาวสารคามเจ้าบ่ได้เป็นมาดามนำเขาติสาวสารคามไม่ได้เป็นมาดามหรอกค่ะ สาวสารคามเป็นหมาดำดีๆนี่เอง <laughs> เหตุงานเหตุการณ์พี่น้องเอ้ยความสุขของสาวสารคามก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ การได้คุยได้พูดได้เจอคนอื่น ได้ทำงานร่วมกันกับเพื่อนกับฝูงกับเพื่อนกับฝูง <laughs> ไปเป็นไปเป็นฝูงค่ะ มันก็มีความสุขค่ะพี่น้องอ้าวสาวสารคามเอาบรรยากาศสวยๆแต่หน้าสาวสารคามอาจจะไม่เข้ากับบรรยากาศเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวสารคามจะไปทำงานต่อก่อน เนาะ มื้อนี้กะมาบอกให้พี่น้องฟังว่าหมาดำสารคามคนนี้ยังเป็นหมาดำเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยพี่น้อง มีอย่างสาวสารคามจะมามาถ่ายให้ดูมาลง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ